สวัสดีค่ะ พบกับช่องกินแซ่บแบบสุดๆอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาทำน้ำยาป่าขาไก่ค่ะ
ขาไก่ค่ะ เส้นขนมจีน พริกแห้ง หอม กระเทียม ปลานิล1ตัว ตะไคร้ ข่าเหลืองค่ะ ใช้เป็นข่าธรรมดาก็ได้นะคะ กระชายค่ะ ขุดมาสดๆจากสวนเลยล่ะค่ะ ต้นหอม หัวปลี นี่ก็เหมือนกันค่ะ สดจากสวนใบแมงลักโหระพา ใบสะระแหน่ค่ะ นี่คือผักข้างเคียงนะคะ และที่ขาดไม่ได้ก็คือใบมะกรูดค่ะ วัตถุดิบทุกอย่างพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะคุณผู้ชม นำกระทะขึ้นตั้งไฟค่ะ ใส่ข่าอ่อนลงไป2ชิ้น และนำขาไก่ที่ตัดเล็บออกแล้วนะคะ คุณผู้ชมลงไปต้มให้เปื่อยเลยค่ะในระหว่างการต้มขาไก่นั้น เรามาเตรียมวัตถุดิบที่ต้องปลอกกันเลยค่ะ ปลอกกระเทียมกันนะคะ ผ่าครึ่ง ข่าหั่นแว่น กระชาย พริกแห้ง ใบมะกรูดฉีกค่ะ ตะไคร้ทุบ เพื่อให้กลิ่นหอมของตะไคร้ได้ออกมาอย่างเต็มที่นั่นเองค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาของวัตถุดิบที่เราเตรียมไว้ค่ะ พร้อมแล้วเราไปเริ่มทำน้ำยากันเลยค่ะคุณผู้ชม เมื่อขาไก่ของเราเปื่อยดีแล้วนะคะ จะนำมาล้างน้ำค่ะคุณผู้ชม เพื่อลดกลิ่นคาว จะได้ขาไก่ที่เด้งๆเปื่อยๆอย่างนี้ล่ะค่ะ สะเด็ดน้ำพักไว้ ไปเตรียมทำน้ำยากันค่ะ นำน้ำใส่กระทะตั้งไฟ และนำวัตถุดิบที่เราเตรียมเมื่อกี้นะคะ ลงไปในกระทะทั้งหมดเลยค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด กระชายหอมแดง กระเทียม ข่าหั่นแว่น ใส่น้ำปลาร้าลงไป ตามชอบเลยนะคะ ช่องกินแซ่บแบบสุดๆ ใช้3กระบวยค่ะ ต้มต่อไปจนวัตถุดิบต่างๆ นุ่มหอม แล้วจึงนำมาปั่นนะคะ พอน้ำเดือด เราจะใส่ปลานิลลงไปค่ะ ปลานิลจะช่วยในเรื่องของความเข้มข้นของน้ำยามากยิ่งขึ้นนะคะ พอต้มสุกแล้ว เราจะแยกพริกกระเทียม กระชายหอมแดง ตะไคร้ใบมะกรูด นำไปปั่นให้ละเอียดค่ะ น้ำที่ใช้ต้มตัวปลาและต้มเครื่องสมุนไพรต่างๆนี้ เราจะกรองแล้วนำไปต้มอีกครั้งนะคะ จะใช้วิธีใส่ครกตำก็ได้นะคะคุณผู้ชม แต่เพื่อความละเอียดและสะดวกรวดเร็ว ถ้ามีเครื่องปั่นก็จะดีมากๆเลยล่ะค่ะ น้ำที่เรากรองต้มจนเดือดแล้วก็นำขาไก่ที่เราต้มจนสุกนุ่มๆเด้งๆลงไปต้มรอในระหว่างที่ปั่นเครื่องแกงกันค่ะ ปั่นเสร็จแล้วก็นำมาเทค่ะ เริ่มเข้มข้นขึ้นเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม ละเอียดมากๆเลยล่ะค่ะ เรามาจัดการด้านตัวปลากันบ้างค่ะ เนื่องจากช่องกินแซ่บแบบสุดๆ ไม่ได้นำเครื่องแกงไปตำนะคะ ก็เลยไม่ได้ตำเนื้อปลาใส่ด้วยเข้าไปในครก แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ สามารถใช้ทัพพียีเนื้อปลาแบบนี้ได้เลยนะคะ เนื้อปลานิลนุ่มเด้งมากเลยทีเดียวค่ะ นำไปใส่ลงในกระทะกำลังเดือดร้อนๆ กลิ่นหอมยั่วใจมากๆเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม พอกระทะเริ่มเดือด ใส่ผงชูรสลงไปค่ะ หรือใครไม่ทานชูรสก็ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ใส่ผงปรุงรสเล็กน้อยค่ะ คนให้เข้ากันลองตักมาดูกันค่ะคุณผู้ชม ว้าว น่าทานมากๆเลยล่ะค่ะ สุกแล้วให้เราเติมใบมะกรูดฉีกลงไปได้เลยค่ะ พร้อมกับต้นหอมที่เราหั่นไว้เรียบร้อยแล้ว ปิดแก๊สพร้อมเสิร์ฟค่ะทุกคน ไปทานกันค่ะ อดใจไม่ไหวแล้วล่ะ ว้าว โอ้ พระเจ้า ผักของเราพร้อมแล้วล่ะค่ะ ตักใส่ถ้วยกันเลยค่ะคุณผู้ชม น่าทานมากๆเลยล่ะค่ะ ถ้าคุณผู้ชมชอบ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องกินแซ่บแบบสุดๆด้วยนะคะ โอเคเยี่ยมเก๋า ไปทานกันค่ะคุณผู้ชม มาทานด้วยกันนะคะ สำหรับวันนี้เมนูขนมจีนน้ำยาขาไก่ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้ว หิวมากเลยค่ะ เรียนเชิญคุณผู้ชมมาทานด้วยกันนะคะ สำหรับวันนี้ ช่องกินแซ่บแบบสุดๆ ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปแล้ว สวัสดีค่ะ